ครั้งหนึ่งในอดีต ในช่วงปี 2003-2004 ที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้มีฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งที่เลวร้ายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ชายคนนี้ได้ลงมือล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อ และยังได้รับสารภาพอีกด้วยว่า ตนเองนั้นได้ทำการรับประทานเนื้อเหยื่อเข้าไปอีกด้วย และเขาเองก็ได้ลงมือก่อเหตุรวมๆกัน 20 คดี แม้ว่าหลังจากที่จะโดนจับกุมตัวแล้ว ชายคนนี้ก็ยังคงดูถูกเหยื่อที่เสียชีวิต และยังไม่แม้จะเห็นใจเหยื่อด้วยซ้ำและรายละเอียดต่างๆนั้น ทุกคนสามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Yoo Young-chul สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ STORY TELLING Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของเกาหลีใต้ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะ ตอนนี้ช่องของเราสามารถกด donate หรือกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะคะ อย่าลืม donate มาเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ อีกอย่างช่องของเราก็มีช่องทางการติดต่อแล้วนะคะ สามารถกดดูรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ใต้คลิปเลยเนื้อหาสำหรับวันนี้ทุกคนสามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะคะ กับ South Korea serial killer ที่มีชื่อว่า Yoo Young-chul Yoo Young-chul เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 1970 ในครอบครัวชนชั้นแรงงาน และมีรายได้ค่อนข้างต่ำ ในหมู่บ้านวาฮา ภายในเขตโกชังซอก เกาหลีใต้ พ่อแม่ของเขาไม่มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูลูกๆได้ เพราะว่าค่อนข้างยากจน ทำให้ในเวลาต่อมา พ่อแม่ของเขาก็ได้ส่งเขาไปให้กับยายเลี้ยง ยายของยูยังเคยบอกกับเขาไว้อีกว่า แม่ของเขาเองเคยมีความคิดที่จะทิ้งเขาเพื่อลดค่าเลี้ยงดูอีกด้วย จนกระทั่งเมื่อยูอายุได้ 6 ขวบ เขาก็ได้ย้ายไปที่กรุงโซลเพื่อไปอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง ในปี 1992 ยูก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งและมีลูกชายด้วยกัน1คน ก่อนหน้านี้ยูเคยถูกตัดสินว่ามีความผิด 14 ครั้งในข้อหาต่างๆ และรับโทษจำคุกทั้งหมด 7 ปี ก่อนที่จะลงมือก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนปี 2003 ยูได้สังหารเหยื่อที่มีอายุและร่ำรวยหลายคน โดยการบุกเข้าไปในบ้านของเหยื่อและทำร้ายพวกเขาจนเสียชีวิต แถมยังสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนเป็นการปล้นและสังหาร แต่การลงมือก่อคดีของยูนั้นไม่เคยแม้จะเอาทรัพย์สินของเหยื่อไปเลย และนี่เองเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่สับสนกับคดีครั้งนี้เป็นอย่างมาก ว่าคนร้ายต้องการอะไรกันแน่ เมื่อการสอบสวนเริ่มเข้มข้นขึ้น ยูก็เปลี่ยนเป้าหมายเหยื่อใหม่ ไปเจาะจงเหยื่อที่เป็นหมอนวดหญิงแทน ในเดือนมกราคมปี 2004 ยูถูกจับกุมเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ในข้อหาลักทรัพย์เล็กน้อย แต่ไม่นานเขาก็ได้รับการปล่อยตัวในอีก 2 วันหลังจากการถูกจับกุม ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2004 ยูมักจะเรียกใช้บริการโสเภณีให้มาที่บ้านของเขาในกรุงโซลอยู่บ่อยครั้ง หลังจากใช้บริการเสร็จแล้ว เขาก็จะลงมือทำร้ายร่างกายเหยื่อ และทุบตีเหยื่อจนเสียชีวิต และทำการอำพรางร่างของเหยื่อ เพื่อยืดเวลาให้ตำรวจระบุตัวตนของเหยื่อได้ช้า ว่าร่างของเหยื่อผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นใคร โดยยูมักจะนำร่างของเหยื่อไปอำพราง โดยการฝังพวกเขาไว้บริเวณโดยรอบของภูเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้ทั้งหมด 11 ร่าง จากภูเขาหลังวัดบงวอน ในระหว่างการสอบสวนเบื้องต้น ยูสารภาพว่าได้สังหารผู้คนไปกว่า 19 ราย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมปี 2004 เขายอมรับผิดในข้อหาฆาตกรรมเพิ่มเติมอีก นั่นคือการสังหารชายขายของริมถนนวัย 44 ปี และในที่สุดยูก็ได้รับสารภาพว่าเขาได้สังหารเหยื่อมากถึง 26 ราย เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2004 หลายวันหลังจากการจับกุมตัว แม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้รายละเอียดในคดีนี้เลยก็ตาม เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 2004 ยูยังได้สารภาพว่าเขาได้สังหารหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้ทำงานเป็นคนงานในร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในอีมุนดง ประมาณ1เดือนหลังจากการจับกุม ยูยังได้สารภาพเพิ่มเติมถึงเรื่องที่น่าสยดสยอง ที่เขาได้ลงมือทำกับเหยื่ออีกว่า เขาได้ทำการกินเนื้อของเหยื่อเข้าไปอีกด้วย ถึงแม้ว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม คำสารภาพของยูสร้างความตกตะลึงแก่ผู้คนเป็นอย่างมาก เขาสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม โดยมีแรงจูงใจเพียงแค่ความโกรธแค้น ความเกลียดชัง และความบ้าคลั่งก็เท่านั้น ยูได้พาตำรวจและนักข่าวไปยังสถานที่อำพรางร่างของเหยื่อ สถานที่นั้นเต็มไปด้วยพุ่มไม้และเป็นป่ารกร้าง โดยสภาพร่างของเหยื่อส่วนใหญ่แทบจะไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร นักจิตวิทยาได้ประเมินยูว่าเขาไม่ได้ป่วยทางจิต แต่แค่จะต่อต้านสังคม และแสดงออกถึงความโหดเหี้ยมภายในจิตใจออกมาเท่านั้น ตำรวจได้ยอมรับว่าพวกเขามีหลักฐานทางกายภาพเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่สามารถเชื่อมโยงยูกับคดีฆาตกรรมได้ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในศาลเมื่อวันที่ 6 กันยายนปี 2004 โดยประกาศความตั้งใจที่จะไม่ยอมรับสารภาพใดๆ จากการพิจารณาคดีที่เหลือ และเขาได้กลับมาขึ้นศาลอีกครั้งในอีก2 สัปดาห์ต่อมา เขาได้ถอนคำรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมที่อีมุนดงทั้งหมดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 เขาปฏิเสธที่จะขึ้นศาลในการพิจารณาคดีครั้งต่อไปในวันที่ 4 ตุลาคมปี 2004 หลังจากที่พยายามจบชีวิตตัวเองเมื่อคืนก่อน อัยการร้องขอให้ยูได้รับโทษประหารชีวิต และเขาก็ถูกตัดสินประหารชีวิตจริงๆ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมปี 2004 ในข้อหาฆาตกรรมทั้งหมด 20 กระทง แต่การฆาตกรรมผู้หญิงในอีมุนดงในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 กลับถูกปัดตกไป คดีของยูทำให้ชาวเกาหลีใต้ตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันในสังคม เรื่องโทษประหารชีวิตของเขา แม้ว่าโทษประหารชีวิตจะยังคงได้รับอนุมัติจากศาลก็ตาม แต่การประหารชีวิตก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1997 ดูเหมือนว่าโทษประหารชีวิตอาจจะถูกยกเลิกก่อนที่ยูจะถูกจับกุม แต่การสนับสนุนให้มีโทษประหารชีวิตก็ยังคงเพิ่มมากขึ้น นับตั้งแต่ผู้คนรับรู้ถึงความผิดของเขา ศาลแขวงกลางกรุงโซลได้กล่าวไว้ว่า การฆาตกรรมผู้คนมากถึง 20 ราย ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศ และเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก โทษประหารชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับนักโทษรายนี้ และปัจจุบันยูยังคงถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำในกรุงโซล สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่อง ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถพูดคุยออกความคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราววันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะคะ วันนี้พวกเรา Story Telling Cat ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ